สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Crossover นะครับอ่ะน่าจะมี Defense ด้วยไหมก็ขอพูดแค่นี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้เกมได้ทำการมินิอัปเดตมาแล้ว แล้วก็ปรับ balance ตัวละครบางตัวนะครับถ้าต้องเอ่อถ้าพูดอะไรไม่เข้าใจขออภัยด้วยเพราะว่าเพิ่งตื่นนะฮะนอนไปแป๊บหนึ่งเผลอหลับไปตอนที่เกมมันบอกว่ามันจะปิดอัปเดต <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่ามีอะไรมาใหม่กันบ้างเนาะ อันดับแรกเลยเป็น quest Infinity นะครับ นี่เป็นทั้งหมด มีให้เราทำแล้วเนาะ quest นี้ถ้าเราทำเสร็จ หนึ่ง วันเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เป็นเจ้าตัวเนี้ยอ่า Legendary Lift Off บอกเลยว่าเกมนี้ทำมาเอาใจสายฟรีเต็มๆเลยนั่นเองเนาะ สิ่งที่มาใหม่อีกก็คือตัวละครนะครับ ตัวละครเข้ามาใหม่ สอง ตัวนะครับ จะเป็นในด้านของ อ่านี่นะครับไอ Helmet ตัวนี้ก็คือ Mob Psycho นะครับ Mob Psycho ร้อยหรือว่า Psycho ไม่รู้เรียกยังไงนะครับ ตัว Legend จะเป็น All Might เนาะตามปกเลยนะครับ จริงๆว่าจะมารีวิวเป็น ม็อบให้ดูแต่ว่ายังไม่ออกเดี๋ยวรอตัวหน้าตู้มันมานะครับ จะโดนการันตีละ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวไหนโดน nerf กันบ้างนะครับ โดน buff โดน nerf เนาะตอนนี้มีตัวโดนปรับเยอะมากนะครับหนึ่งเลยนะ ถือว่าเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตามลำดับขั้นของตัวละครที่มันถูกปรับมาเลยละกันนะครับ อ่ะก็เข้าพุทธ <coughs> อ่ะนี่เริ่มไปแล้วโทษทีนะครับของพูดถึงตัวแรกเลยก็คือในของ Dark Vendor เนาะ Dark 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 Invader นะครับตัวนี้สำหรับ Dark Vader ตัวนี้จะเป็นตัวละคร Legend นะครับ แล้วก็ทำเป็น Mythic เนี่ยเขาปรับให้ damage จากที่ Legend เป็น Mythic นะครับ ตอนแรกเนี่ยสองร้อยหกสิบสี่เนาะแต่ตอนนี้กลายเป็น ห้าร้อย แล้วนั่นเองนะครับ ห้าร้อยสิบเลยนะ damage ต้นนะครับ ก็ถือว่าอาจจะเอามาเล่นช่วงต้นเกมได้สบายมากขึ้นเนาะ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยที่โดน nerf มาหนัก มากๆนะครับ เรียกว่าหนักพอตัวเลย แต่ก็แอบจะมีปรับ เอาเรียกว่าสมดุลแล้วกันนะครับ สมดุลที่ทำให้ตัวละครมันดู drop drop ลงนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนนะ ก็คือเจ้าโบลี่นะครับ เจ้าโบลี่ตอนนี้ดู ถ้าถ้าที่ดูด้วยตัวเองนะครับ ก็คือโดน nerf นั่นเองนะฮะเนาะอ่ะโบลี่เดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็นหน้า Discord ให้น่าจะง่ายกว่านะครับเผื่อใครอยากเอาไปแปลเองเนาะนี่เลยนะครับ สำหรับโบลี่นะครับ นี่เห็นไหมน่าจะเห็นกันนะนี่นะครับ ตรงนี้เลย โบลี่เนี่ยจะโดนเบอร์ nerf nerf มาเรื่องของ damage นะครับ แล้วก็ราคาเนาะนี่เลยนะครับไอ้บล็อกบล็อกโคลี่ตัวนี้เนาะเออบล็อกโคลี่ change นะครับในอัปเกรดขั้นบนนะครับเอ้ยขั้นล่างนะครับ bottom bottom part เนาะขั้น สาม ขั้น สี่ ขั้น ห้า ถูกปรับเงินเพิ่มนะครับ จาก หมื่นสองพันห้าร้อย เป็น สองหมื่น นะครับ จากอัพอัปเกรดสี่เป็นเอ้ยอัปเกรดสี่จาก สองหมื่น เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับอัปเกรดห้าจาก สามหมื่นห้าพัน เป็น หกหมื่น แล้วนะ ก็ถือว่าโดนมันหนักมากๆนะครับหนักมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ top part อัปเกรดอ่ะก็คืออัปเกรดข้างบนตอนแรกเนี่ย buff damage ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา แต่ตอนนี้ลดลดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ อ่ะสำหรับต่อมานะครับ Ascent Peaceful นี่น่าจะเป็นตัวละครที่เป็น เจได นะครับเออไอตัว เจได นะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ Ascent คืออะไรการทำให้มันเป็น Mystic อย่างที่เขาบอกเลยนะครับ damage เริ่มต้นจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ ก็คือถูก buff มาเนาะแล้วก็ top part นะครับ อัปเกรดขั้นบนเนี่ยลด damage ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่นะครับเขาบอกว่า add ลด speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีโคตรเร็วนะครับ ก็คือเขาทำให้ตัวละครมันเล่นง่ายแล้วแหละแค่นั้นนะครับ อ่าในอัปเกรดขั้นล่างขั้นสามเนี่ยโดนเอา การเพิ่ม speed ออกนะครับ speed increase นะ ก็คือตีเร็วไอ้ไม่มีอัปเดตอัปเกรดข้างล่างไม่มีตีเร็วแล้วนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ ต่อมามาที่ damage นะครับอ่ะเห็นหลายๆคนโวยวายแล้วว่าตัวอุ้ยตัวมันกากมากเลยตัวมันอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ดูทรงแล้วน่าเล่นแล้วนะครับ ใน ขั้นล่างนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นขั้นล่างเนาะอัปเกรดขั้นล่างเนี่ยจาก พันห้าร้อย ในขั้นที่สามเนี่ย พันห้าร้อย เป็น เก้าร้อย นะครับ ส่วนอัปเกรดขั้นที่สี่จาก สามพันห้าร้อย เป็น พันสองร้อย นั่นเองอ่ะนี่เลยนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าการ buff อัตรา critical จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ อันนี้น่าจะไม่ต้องใช้ Google เป็นภาษาถ้าพี่แปลอะไรผิดแปลขอไปด้วยนะฮะแต่ว่าจากที่ดูก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับสำหรับ Cat Cat Ballka นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวละครนามินั่นเองนะครับอ่ะในอัปเกรดขั้นบนขั้นสี่กับขั้นห้าเนี่ยโดนปรับราคาเพิ่มแบบเยอะมากนะครับ ก็คือขั้นที่มัน buff buff เวอร์เวอร์นะครับ อ่าขั้นสี่เนี่ยจากแปดร้อยเป็น สองพันห้าร้อย เนาะนี่นะครับขั้นห้านะครับจาก สามพัน เป็น สี่พัน อ่ะแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าอัปเกรดขั้นบนเนี่ยมันจะเอ่อเขาบอกว่ามันมัน too good อ่ะ way too good is way too good เกินอ่ะก็สำหรับในขั้นสี่เนี่ยมันเก่งเกินนะครับ ราคามันแปดร้อยแล้วแบบปรับเวอร์เกินเขาก็เลยปรับมาเนาะก็คือโดน nerf ไปแหละ อ่ะมาดอกกันที่มาดาระนะครับ มาดาระโดนเรียกได้ว่า nerf ไหมก็เรียกว่า buff นะครับอืมแอบ buff แต่ว่าราคาก็ต้องขึ้นตามความสามารถของมันด้วยเนาะนี่เลยนะครับในอัปเกรดขั้นสี่นะครับ อ่ะก็จะเพิ่มเงินนะครับนี่ cost from อ่ะเพิ่มเงินจาก สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับกลายเป็น สามพัน เอ้ยเมื่อกี้พี่ สองพัน สามพัน เออช่างมันดูตามตัวเลขนี้นะครับ เพิ่มเงินจาก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น สามพันสองร้อยห้าสิบ นี่นะครับแล้วก็ อ่านี่นะครับเขาบอกว่า speed การโจมตีนะครับบวกจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้น่าจะตีเร็วขึ้นนะครับตีเร็วขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็นี่เขาบอกว่า his full E and clones make up for his speed increase นะครับ อ่ะอันนี้นะครับอันนี้ก็ประมาณว่า ขึ้นอยู่กับ speed การโจมตีเนาะง่ายๆนะครับก็คือ buff มาให้มันสมดุลขึ้นนะครับสำหรับมานาระ แต่ส่วนตัวก็อาจจะแอบ nerf หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นกันเนาะ อ่ะมาต่อกันที่ตัวละครที่ทำแล้วเป็น Mythic กันต่อนะครับ อันนี้เป็น Ascent นะครับ ก็คือ Sneaky Clone นะฮะ Sneaky Clone เนี่ยอ่ามันจะเป็นตัวละครจากเอ่อ Star Wars นะครับ มัน <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะครับนี่ตัวนี้นะครับ Sneaky Clone เนาะเลย นี่นะครับ damage เริ่มต้นจาก Mythic เนี่ยจากร้อยเจ็ดร้อยจากร้อยเจ็ดสิบเป็นสองร้อยนั่นเองนะครับมอเพสจะเป็นมอสมอสเฮสคือโซโลนะครับ ลืมชื่อมันเฉยเลยขอโทษด้วยนะฮะขอโทษจริงอ่ะ damage จากแปดสิบเก้าเป็นร้อยห้าสิบนะครับ ถือว่าปรับมา น่าส่วนตัวคิดว่าดีนะครับ เพราะว่าการที่เขาปรับสมดุลเรื่องของตัวละครมากขึ้นเนี่ย มันทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Ascent คาคาแครอทนะฮะ ก็คือคาคารอตนั่นแหละ หรือว่าโกคูนะครับ ตรงนี้ เปลี่ยน damage เริ่มต้นจาก สองร้อยสี่ เป็น สองร้อยสิบ ในการทำเป็น Mythic เนาะ Ascent พวกเนี้ยที่มันขึ้นว่า Ascent คือการทำให้เป็น Mythic นะครับเผื่อใครไม่รู้ ในขั้นข้างล่างนะครับ bottom part เนาะ อัปเกรด ห้า จาก หกพัน เป็น เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ damage เพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ถือว่าทำให้ตัวมันได้เล่นได้มากขึ้นเนาะ ต่อมาอิจิโกะนะครับอิจิโกะในร่าง Mythic damage ต้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เนาะก็ถือว่า เผื่อใครไม่รู้ว่าเอ้ยพี่เขา buff damage ต้นมาแล้วเกี่ยวอะไร มันทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือ damage ต้นมันเยอะขึ้นนะเนาะต่อมาในของ Ascent Harry Henry นะครับ ก็คือ Harry Potter นั่นแหละ อ่ะ damage ต้นจาก สิบเก้า เป็น หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ส่วนบ๊อบก็โดน buff มาเหมือนกันเนาะ damage ต้นจาก หนึ่งร้อยหก เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ นี่เลยเนาะ บอกเลยว่าปรับมาแบบนี้หลายๆตัวก็คงจะเล่นไม่ได้ในหอแล้วก็อย่างเช่นเจ้าโบลี่นะครับ เพราะก่อนนี้โบลี่มันเล่นในหอได้แบบชิลๆเลยนะ นี่บ๊อบพี่ damage สามร้อยสี่สิบห้า เลยเริ่มต้นนะครับ ถือว่า โคตรแจ่มนะครับ แจ่มมากๆสำหรับพี่เนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตเกมนี้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นมินิอัปเดตแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตใหญ่มาอีกนะครับ ส่วนโค้ดใหม่มีด้วยนะครับ โค้ดใหม่คือ หนึ่งร้อย เค member นั่นเองนะครับอ่ะนี่แล้วก็เป็นมินิอัปเดตเนาะสองโค้ดเลยนะครับ นี่เลยนี่ได้เพชรโคตรเยอะนะฮะสำหรับพี่รู้สึกมันได้เยอะนะเออถึงใครจะคิดว่าน้อยก็เถอะนะครับทั้งหมด สองพัน เพชรหรือ สอง โลนั่นเองเนาะโค้ดเก่าก็เหมือนจะยังไม่หมด อายุหรือเปล่านะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตมินิอัปเดตเดี๋ยวพี่จะรีบรีบนอนนะฮะรีบนอนอีกสักตื่นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น stream แล้วกันนะครับโอเคเนาะสำหรับนี้นะขอชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ